ค่ะ
โอ้โห โอ้โหในฐานะของเจ้าของสวน <coughs> รายงานตัวกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับผมโสพลสัจโจครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่อาร์ตครับ
ครับ
และในฐานะครับ brand ambassador นะครับหญิงทิติการครับได้ทักทายพี่น้องเกษตรกรถึงความมั่นใจถึงการมาดูแลมาเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรครับ
สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ ในนาม brand ambassador นะคะ วันนี้อยากที่จะมาสัมผัสแล้วก็เห็นด้วยตาตัวเองนะคะว่าผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ของเราเนี่ยที่เขาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยมันดีอย่างไร และวันนี้หญิงจะมาพิสูจน์พร้อมให้กับความมั่นใจนะคะ ให้กับส่วนของพี่อาร์ตค่ะ
ครับ
โอ้โหพี่อาร์ตครับในฐานะที่วันนี้น้องหญิงก็มาดูพี่อาร์ตพี่อาร์ตครับทำสวนแห่งนี้เนี่ยมัน มีทั้งหมดมันกี่ไร่กี่ยังไงกันครับพี่อาร์ตครับ
พื้นที่ประมาณ6ไร่ครับ
6 ไร่นะครับ
ครับ
ทุเรียนที่ปลูกนี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มี หมอนทอง
ครับ
พวงชะนี
ครับ
พวงนี่คือพวงมณีนะ
ครับ พวงมณีครับ
ไม่ครับ
แต่ว่าถ้าตามศัพท์ของชาวสวนก็จะแบบเรียกเขาพวง
พวงมณี ใช่พวงสั้นๆ
พวง ถือว่าเป็นกลุ่มเบญจพรรณ
ครับ
ครับนะครับทุเรียนของเรานี้อายุกี่ปีนะครับ
ก็7-8 ปีครับ
หมายถึงพวงมณีก็ 7-8 ปี
ใช่ครับเพราะว่าจะเท่ากันหมด
หมอนทองก็ 7-8 ปี
ครับชะนีจะ20 ปีจะเป็นชะนีโบราณ
โบราณ
ครับ
ครับช่วยบอกวิธีการตอนที่เรานำเอาคู่หูมหัศจรรย์มาใช้ในตอนนั้นนะมาใช้เมื่อไหร่ครับ
ก็ใช้ได้ประมาณ3 ปีนะครับตั้งแต่เริ่มมีล
มีลูกู
กปีแรก
ครับ
ปี2ปี3
พี่อาร์ตรู้จักได้ยังไงครับ
ก็มีตามออนไลน์แล้วก็พอดีได้ยินจากออนไลน์แต่พอดีน้องเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วด้วย
อ๋อเราก็ไปศึกษาจากออนไลน์
อ่า ใช่
ไปดูต่างๆแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะมาช่วยในการดูแลรักษาสวนของเรา
ใช่ ครับ
ตอนที่เอามาครั้งนั้นน่ะเรามาใช้เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรทำให้ต้นทุเรียนมีความสมบูรณ์ครับ
ก็จะมีช่วงใบเนาะทำใบแล้วก็ลูก
อ๋อเรียกว่าทำใบมันก็ต้องติดดอกแล้วถึงมีผล
ใช่ ใช่ครับ
ตอนที่มาทำใบนั้นเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบอย่างไรบ้างครับ
ใบดีครับใบเขียวใหญ่ดีก็สมบูรณ์นะครับ
อ๋อเรียกว่าใบสมบูรณ์
นะ ใช่
ใบเขียวเลยนะครับตอนนั้นมาใช้ตอนอายุทุเรียนออกครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกว่าสอนเป็นนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นอายุทุเรียนประมาณสัก4 ปี
ประมาณ5 ปีฝ่าๆ6 ปีเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ5 ปีกว่าๆเราก็ทำให้เขาออกผลแล้วนะครับ
ใช่
ตอนนั้นมันออกดอกออกผลมาเนี่ยว่ามันได้ไปสักกี่ตันครับตอนนั้นนะตอนสอนเป็นนะ
ตอนนั้นหมอนจะได้น้อยแต่รวมๆอะมันอยู่ประมาณ2 ตัน
2 ตันนะเรียกว่ารวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ
รวมครับ รวมใช่รวมทั้งหมด
เราพอใจไหมตอนนั้นพอรู้จักคู่หูมหัศจรรย์แล้วพอมาใช้ได้2
อืม
ตัน
ก็พูดถึงว่ามันเป็นทุเรียนใหม่เนาะมันจะออกดอกยากก็พอใจแต่เราก็ปีต่อไปเราก็ต้องให้มันดีกว่าเดิม
พอใจนะครับ ครับ
ก็คือตั้งแต่ใช้เวอร์แพนมาก็รู้สึกว่าใบอะไรมันดีหมด
ครับ
ลูกก็เหมือนจะมาง่าย
มาง่าย
มาง่าย
และพอปีถัดมาล่ะครับใช้คู่หูมหัศจรรย์มาโดยตลอดเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับในปีถัดมาผลผลิตเพิ่มเติมขึ้นไหมอย่างไรครับ
คือปีที่แล้วเนาะน้ำหนักมันหายเพราะว่าคือผลผลิตมันมาเยอะอยู่แต่ว่าน้ำหนักมันหาย เหมือนกับน้ำมันแห้งอ่ะมันปีที่แล้วมันแล้ง
น้ำหนักหาย
มันทำให้ลูกเราไม่โตคือแต่ชุดแรกอะโตแต่ชุดที่สองมันไม่โต
มาเจอสภาวะอากาศนิดหน่อย
ใช่ใช่
แต่ก็ยังประคองให้มีผลผลิตอยู่แต่ว่าทุกคนก็เป็นอย่างนั้นกันหมด
นะฮะ ใช่ ใช่
เนื่องจากสภาวะอากาศ
ก็ใช่เพราะปีแล้วเขายังซื้อน้ำกันอยู่มันบางสวนนะ
และในอย่างนั้นพี่อาร์ตครับตอนที่พี่อาร์ตเจอสภาวะอย่างนั้นน่ะคาดหวังว่าเราจะได้สักกี่ตันกี่กิโลกันครับ
ตอนนั้นก็กะไว้ก็คือน่าจะบวกกว่าปีที่แล้วแต่ไปเอามามันก็ไม่ได้ตามที่คิดนะ
แล้วได้มาเท่าไหร่ครับ
2 ตันเท่าเดิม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 
เท่าเดิมโอ้ พี่อาร์ตว่าผลิตภัณฑ์ยังตอบโจทย์ไหมว่ายังช่วยเราให้ได้คงที่ไว้ในสภาวะที่มันแปรเปลี่ยน
อืม อืมก็ถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาตรงเรื่องอากาศแล้งอะนะมันก็น่าจะได้เพิ่มพนันอยู่นะ
ครับเพราะมันออกดอกเพิ่ม
ใช่ใช่
ออกผลเพิ่มแต่ว่าน้ำหนักเรื่องของน้ำสภาวะแล้งเอาละครับแล้วพี่อาร์ตได้มาใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เมื่อไหร่ครับ
ใช่ ใช่ ก็ใช้ตั้งแต่ปีแรกนะ
ก็ตั้งแต่ปีนี้แหละ
ใช่ก็คือไอ้ตัวใหม่สูตรใหม่ตั้งแต่ต้นปี
สูตรใหม่นะ ต้นปี
ใช่
มกรา68นี่นะ
ใช่ครับ
มกรา68นั้นเราเอามาใช้ตอนนั้นทุเรียนเรามาเพื่อทำอะไรครับ
ก็มีทำใบแล้วก็มีเนี่ยฮะก่อนออกดอกแล้วก็ยันดอกยันลูก
อ๋อตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณเกือบปลายกุมภานะครับพี่อาร์ใช้มันก็เกือบ2 เดือนแล้วถูกไหมครับตอนที่เอามาใช้นั้นดอกออกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
เพื่อมาทำดอก
จากไม่ออกก็เออก็รู้สึกว่ามันมาดีมาง่ายที่แรกคิดไว้ว่ามันทำยังไงก็ไม่ออก <laughs> แต่พอพ่นไปแล้วมันก็เออมันก็มาดี
อ๋อสูตรใหม่นี่ดอกออกมาดีเลย
นะ ใช่ครับ
โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทอง50ต้นเนี่ยอายุ
อืม
7-8 ปีนี่เป็นไงครับ
ใช่ จากปีที่แล้วมีประมาณสักถ้าเป็นหมอนนะประมาณสัก30%แต่ปีนี้เนี่ย70%ได้
70% โอ้โห
ได้
เพิ่มขึ้นเยอะ
ทับ
ใช่
เลย
ขึ้นเยอะเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยและดอกมันเป็นยังไงครับโดยเฉพาะหมอนทองเนี่ยดอกมันเป็นยังไง
ดอกก็ดกครับเต็มกิ่ง
เต็มกิ่งเลย
ใช่
ที่เห็นไปนี่มีบางอันมีผลแล้วด้วยมันยังไงครับปีนี้มันยังไง
ใช่ครับก็จะมีสามรุ่นครับจะมีรุ่นที่เป็นประมาณสักไข่ไก่แล้วก็มีรุ่นที่เพิ่งบานไปหางแย้ แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
อ๋อ กำลังติดดอกเลย
ใช่ใช่
ติดดอกใหม่นะครับแล้วในส่วนของพวงมณีล่ะครับ
พวงมณีก็มีเหมือนกันครับพวงมณีก็สองรุ่นสามรุ่นเหมือนกัน
นะฮะ
ฮะ
แล้วที่พี่อาร์ตบอกว่าพวงมณีนี่ทำยากมันยังไงครับ
คือทำให้มันออกดอกยากแต่ปีนี้ก็พูดถึงว่ามาดี
แต่ปีนี้ มาดีนี่
<coughs> ก็คือ
มันเพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วครับ
อ่าปีที่แล้วนี่มัน ประมาณสัก20%ได้นะแต่ปีนี้ก็คือมัน50ก็คือขึ้นมา
ครับ ก็ถือว่าดีเลยใช่ไหมครับ
นะครับ
ชะนีอะไรที่พี่อาร์ตปลูกไว้เห็นว่ามีกี่ต้นนะฮะ
12ต้น
12 ต้นอายุ20 ปี
ก็คือ นั้นก็เต็มหมด
เต็มหมดเลย
ใช่
ชะนีนี้ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่เป็นราชาเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับครับ
ราชาที่คนนิยมรับประทานบริโภค
อืม
ตอนนั้นที่เราใช้มันเริ่มต้นนะชะนีเนี่ยรสชาติเป็นยังไงครับหมายความว่าที่คนเขาชอบกันเพราะมันอะไร
ชะนีมันต้องกินช่วงแรกๆมันจะมัน
มัน
หวานมันไม่ฉุนมากนะไม่เย็นนะเออไม่ใช่
ไม่อยู่มากไม่แรงเท่าหมอนทอง ก็เรียกคนก็เลยชอบฮะชะนีเอาละครับในขนาดนี้นะครับเห็นมีดอก แล้วพี่อาร์ตได้ แต่งไปบ้างหรือยังครับเนี่ยดอก
ก็มีครับมีแต่งไปเหมือนกัน
อ๋อแต่งเนี่ยมันแต่งยากไหมเพราะว่ามันออกหนาแน่นขนาดนั้นนะ
อืมก็ไม่ยากครับ
พี่อาร์ตก็แต่งตามสไตล์
ใช่ใช่
ครับผมเรียกว่าทำให้เขามีไว้อย่างต้นเนี่ย7-8 ปีเนี่ยครับพี่อาร์ตจะไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันโดยเฉพาะของหมอนทองนะครับ
ก็ต้องดูตามสภาพต้นด้วยว่าเขาไหวประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นประมาณนี้ก็ประมาณสัก30ลูก
ครับ 30 ลูกต่อต้นและพวงมณีล่ะครับ
พวงมณี <laughs> มันไม่เต็มเนาะมันไม่เต็มทุกกิ่ง
ครับ
มันก็น่าจะได้กิ่งหนึ่งประมาณ2ลูก3ลูกต้องดูที่กิ่งจริงว่ากิ่งมันพอจะไว้ได้เท่าไหร่
โอ้ ครับ ถ้าต้นหนึ่งนี้จะประมาณสักกี่ลูกครับพวงมณีเนี่ย
30
30
30 40ลูกได้อยู่เพราะว่าต้นมันอ่ะคือลูกมันไม่โตเนาะมันไม่เหมือนหมอนน้ำหนักมันไม่มากเนาะอย่างมากลูกหนึ่งก็ประมาณโลฝ่าๆ2
โอ้โห
โลคือไม่เกินนี้อยู่แล้วพวง
ครับก็เอาไว้40 ลูกเลย
ครับประมาณ
ถือว่ามั่นใจ
<laughs> ฮะ
ถือว่ามั่นใจชะนีชะเนอเราก็ไว้กันตามเพราะ
ใช่ตามอายุ
ตามปกติตามอายุเขาด้วยนะครับถ้ารวมๆแล้วเนี่ยปีนี้ทุกอย่างดูราบรื่น
อือฮึ
กับสูตรใหม่ด้วยนะครับพี่อาร์ตคิดว่าสวนเราทั้งหมดเนี่ยทั้ง3สายพันธุ์เนี่ยเมื่อก่อนได้2
ครับ
ตันปีนี้ครับ
ปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้อยู่นะประมาณ3-4 ตันนะ
3-4 ตัน โอ้โหก็เพิ่มเลย
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะ
เอ้ามัน
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรครับ
ถ้าพูดถึงปัญหามันมีปัญหาอะไรบ้างใน
ก็คือ
ส่วนของเรา
วันนี้ก็มันก็มีเรื่องเจอฝนก็คืออากาศอะ
อ๋อ
เอาง่ายๆอากาศถ้าปีนี้ไม่แล้งเหมือนปีที่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
4 ตันนั่นคือความหวังความเป้าหมายของเราถูกไหมครับ
ครับครับ
ที่เราจะมองว่า4 ตันน้องหญิงครับ
ค่ะ
นี่พี่อาร์ตได้เล่าเรื่องทั้งหมดของการใช้ตั้งแต่ดั้งเดิมมาจนมาสู่สูตรใหม่ น้องหญิงมีอะไรจะถามพี่อาร์ตอยากจะเรียนอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อนร่วมอาชีพของเราครับน้องหญิงครับ
อยากจะถามพี่อาร์ตว่ามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะกับการใช้สูตรใหม่ของเรานะคะ และพี่อาร์ตเชื่อมั่นมากแค่ไหนว่าสูตรใหม่ของเราเนี่ยจะนำพาให้สวนทุเรียนของเราเนี่ยไปสู่จุดในที่พี่คิดไว้ว่า 3-4 ตันค่ะ
ก็มั่นใจนะเพราะว่าใช้มาก็3 ปีก็ปีที่ผ่านๆมามันก็ดีเนาะมันก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
แต่อันนี้คือสูตรใหม่นี่มันก็น่าจะดีกว่าเดิม นะฮะก็เลยต้องลองใช้
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องกันต่อไป
ใช่ใช่ใช่ใช้ต่อเนื่อง
ครับถ้าน้องหญิงดูด้วยสายตาในฐานะที่เข้ามาแล้วก็เป็น brand ambassador น้องหญิงมองเห็นเนี่ยน้องหญิงอยากจะพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับหมอนทองพวงมณีนะครับชะนีของพี่อาร์ตครับผมเชิญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือพอตั้งแต่หญิงได้เดินเข้ามานะคะก็คือเห็นเลยว่าใบเนี่ยใหญ่เขียวนะคะแล้วก็โดยรวมเนี่ยทั้งต้นนะคะก็จะมีแต่ละกิ่งเนี่ย
ครับ
อืม
ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีดอกที่สวยนะคะบางช่อก็มีเริ่มมีลูกแล้ว
ครับ
นะคะนั่นหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์
อ่าฮะ
นะคะทางในเรื่องของอากาศสภาพอากาศรวมถึงในสิ่งที่เราได้ป้อนให้เขาไปนั่นก็คือสามเกลอของเรานะคะในสูตรใหม่นะคะก็รู้สึกว่า
ใช่
ตัวหญิงเองเนี่ยหญิงก็มีความมั่นใจและอยากที่จะมาบอกต่อนะคะความมั่นใจนี้ให้กับเกษตรกรทั่วไทยเลยนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะต้นทุนในการใช้ผลิตภัณฑ์
ก็แต่ก่อนก็พูดถึงว่าเราใช้ปุ๋ยทางดินอะไรเงี้ยเยอะเนาะแล้วตอนนี้คือลดจากพวกเนี้ยคือเราก็พ่นตัวเนี้ยฮะพ่นมาคู่หูเข้าไปก็มันก็ลด
ค่ะ
เรื่อง ยาอะไรได้ปุ๋ย
ค่ะ แต่ก่อนอาจจะใช้หลายอย่าง
ใช่ใช่
ผสมกันเพราะฉะนั้นยิ่งใช้หลายอย่างมากเท่าไหร่นะคะทุนในการที่จะซื้อมันก็มากเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่พอเราได้มาใช้คู่หูมหัศจรรย์หรือว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะคะก็จะใช้เพียง3อย่างเท่านั้นเอง
เออ ใช่ครับ
ซื้อน้อยลงกำไรก็เหลือทุนก็ลดลงมันเป็นเรื่อง
ใช่ ใช่ครับ
basic มากๆเลยเนาะ
และอีกอย่างหนึ่งคือการเป็นเชื้อราอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้ดีครับ
ค่ะ ช่วยได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ ช่วยยับยั้งเชื้อราอะไรประมาณนี้
อ๋
อืม
อืม
อ
พี่อาร์ตครับแล้ววิธีการผสมหรือมันง่ายมันอย่างไรช่วยอธิบายด้วยเถอะครับ
ก็จากผมนะก็คือผมจะใส่กระป๋องไว้ก่อนแล้วก็คนข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปผสมในถังอีกทีหนึ่ง
มันใช้เชื้อราเนี่ยเหรอฮะ
เชื้อราคือจะพ่นแยกอยู่แล้วพ่นแยกไม่ได้ใส่ตรงนี้
อ๋อพ่นแยกนะครับ ครับดังนั้นในส่วนของคู่หูมหัศจรรย์นะครับสูตรใหม่เนี่ยนะครับพี่อาร์ตได้มันง่ายกว่าเดิมไหมการผสมหรือว่า
อ่ะฮะ
มันสะดวกกว่าเดิมไหม
ก็ ผมก็คิดว่ามันก็สะดวกกว่าเดิมนะมันการจัดเก็บอะไรพวกนี้มันก็ง่ายเนาะมันก็
ง่าย
อืม
ครับ
แล้วก็คือมันก็ละลายดีอ่ะ
ค่ะ
มันอาจจะละเอียดกว่าเดิมเนอะ
นะครับ เรียกว่าใช้ง่ายเลย
ครับ
ละลายไวแล้วก็เห็นผลว่าปีนี้
อืม อืม
3-4 ตันมองเห็นชัดๆนะครับ
อืม ครับ